สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร ชาแนล นะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูตำส้มตำนะครับคุณ FC ก็เส้นมะละกอนะครับสับเรียบร้อยแล้วนะครับเส้นมะฮุ่งพี่น้อง ก็มีมะเขือเทศมะนาวนะครับหอมกระเทียมนะครับ ตามมาดูเลยครับ คุณ FC ก็ใส่พริกลงไปเลยนะครับ เด้อพี่น้องเด้อพริก ชาติ ใส่พริกลงไป กระเทียมครับ ก็ตำๆนะ ครับข้าวเที่ยงเด้อคุณ FC ข้าวเที่ยงลุงเพชรวันนี้ ก็มะเขือเทศลงไปเลย เทศนะครับ เคลียร์ครับพี่น้อง มะนาว มะนาวลงไป รสชาติจี๊ดจ๊าด ก็ใส่น้ำปลาร้าต้มพี่น้อง น้ำปลาร้าต้มนะครับ ปลาร้าต้ม น้ำปลา ใส่รสนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่น้ำตาลนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับคุณ FC ไม่ใส่ก็ได้นะครับน้ำตาล คนให้เข้ากันนะ โคโลโคโล โคเลโคเล นี่ก็เอาเส้นลงไปครับ เส้นลงไปเลย ลุงเพชรก็มักครับตำบักหุ่ง ส้มตำนี่ของชอบเลยนะครับคุณ FC ก็ทานแทบทุกวันนะครับ ซิมก่อนเด้อคุณ FC เด้อ รสชาติเป็นยังไง รสชาติจี๊ดจ๊าดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับ รสชาติพี่น้องเลย ส้มตำในวันนี้ เดี๋ยวพี่น้องเลือกใส่ไปละ ถาดเลยไหม เห็นไหมพี่น้อง น่ากินบ่ ส้มตำ แล้วก็มีขนมจีนนะครับคุณ FC ผักกับ ยกกับ ยกกับ มีขนมจีนด้วยนะครับ ขนมจีน ของมักพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาก็มักกินหลายๆ นี่ก็ยอดชะอมเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ชะอม ผักเน่าครับ ผักเน่า ผักเน่าเนาะ นี่ก็เป็นข้าวเที่ยงนะครับ แล้วก็มีปลาทูด้วยนะครับ ข้าวเที่ยงลุงเพชรครับมื้อนี้ มาครับคุณเอฟซี กินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยงตำบักหุ่ง ปิ้งปลาทูครับ แซ่บๆ นำกันเด้อคุณเอฟซี มาครับ มาครับ มาเลยครับเด้อคุณเอฟซี กินข้าวเที่ยงนำลุงเพชร ตำบักหุ่งครับ กับส้มตำเนาะ ปลาทู ข้าวเหนียวครับ มาครับ มา มา มากินนำกัน กินข้าวกันละบ่ คุณเอฟซี กินข้าวเที่ยงกันละบ่ นี่ส้มตำจี๊ดจ๊าดเลยพี่น้องเลย รสชาติ หน้าตาเป็นตากินอยู่บ่ครับคุณเอฟซี ก็อย่าลืมนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ลุงเพชรด้วยเด้อคุณเอฟซี ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องลุงเพชรชาแนลนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ กับข้าวลุงเพชรก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ ก็มีแค่นี้ละ ส้มตำปลาทูตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ตัวละ 30 บาทเด้อนี่เด้อ ตัวละ 30 บาทนะครับคุณเอฟซี ลุงเพชรก็ไปตลาดนะ ไปตลาดมาครับ ก็ได้ปลาทูมาสองตัวนะ ตัวละ 30 บาทนะครับคุณเอฟซี ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง สิมากินกับส้มตำนะครับมื้อนี้ ได้ขนมจีนแล้วก็ชะอมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ทีนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชรชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ